4 ปีนักษัตรไหน ที่มีSEXดุดัน ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวคุณเองเลยว่าหนูโชคดี ปู่จ๋า ขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาสำหรับคุณปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่า4 ปีนักษัตรไหนที่มีSEXดุดัน และขอคำแนะนำคำตักเตือนจากปู่ด้วย ปีฉลู ปีวอก ปีจอ และปีขาน ไหนขอเสียงคนเกิดทั้ง4นักษัตรนี้และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดี ปู่บอกว่าช่วงนี้ตัวคุณเองมีเรื่องของการงานเรื่องอาชีพ เรื่องงานอดิเรกอะไรต่างๆนะครับ สามารถทำไปแล้วก็มีความสำเร็จนะครับทำให้ตัวคุณเองนะครับ มีเงินมีทองและทำให้ตัวคุณเองมีความสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ในช่วงนี้ขอให้ตัวคุณนะครับ พยายามมุ่งมั่น พยายามสู้นะครับ เราก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ได้ปรับ เปลี่ยนยศเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการทำงาน ใบที่2นะครับ ตัวคุณเองนะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ มีเซนส์แรงแต่ไม่ค่อยเชื่อเซนส์ตัวเองเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ บางทีก็ติดจะดื้อรั้นนะครับ หรือบางทีนะครับ คนอื่นก็จะมองเราทำไมดื้อจังเลยนะครับ เพราะว่าเราเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ แล้วบางครั้งก็ไม่เชื่อเซนส์ตัวเองนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ลองเชื่อตัวเอง เซนส์ตัวเองบ้างนะครับ เพราะว่าเซนส์ก็แรงเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ได้เลข 78 นี้ ใบต่อมานะครับ ก็ตัวคุณเองนะครับ จะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ บางคนเจอคนอายุน้อยกว่า แต่เขาสามารถที่จะมา อุปถัมภ์เราได้นะครับ ก็คือเขามีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถที่คอยช่วยเหลือเป็นมิตรที่ดีนะครับ เวลาที่มีปัญหาปุ๊บเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเราขอความช่วยเหลือเขานะครับ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือ แล้วก็นำพาความสำเร็จในด้านต่างๆให้กับเรา ตัวคุณเองนะครับช่วงนี้จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์มีการทำสิ่งใหม่ๆนะครับมีความต้องการในการทำนู่นนี่นั่นพลัง มากมายไม่หยุดเลยนะครับจุดนี้เองทำให้ความต้องการนะครับทางด้านSEXคุณเองมีมาก เกินคนอื่นเลยนะครับจากตรงนี้เลยนะครับจากความที่เราเองเป็นคนที่มีพลังงานสูงนะครับมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆนะครับมีการเรียนรู้ใหม่ๆนะครับรวมถึงการกล้าผจญภัยกล้าคิดกล้าทำนะครับแล้วก็อาจจะติดนิดนึงก็คือเรื่องของ ความกล้าหรือว่าความที่เราใจร้อนไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็พยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมสตินะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะปะทะกับคนอื่นได้ง่ายนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับตัวคุณเองก็เป็นเจ้าป่าเลยนะครับเป็นสิงโตนะครับมีความมั่นใจมีความสำเร็จนะครับรออยู่ข้างหน้าเลยนะครับ แสดงว่าตัวคุณเองมี บุคลิกของความเป็นผู้นำนะครับสามารถที่จะเอาทุกอย่างอยู่สามารถจัดการทุกเรื่องนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับแต่ติดนิดนึงนะครับว่าเรื่องการเงินเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เสียหน้าไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับนะเสียเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อย่างนี้นะครับต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ากระเป๋าร้อนมากเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ ใครที่อยากปลดล็อกอยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับกดจิ้มเข้าไปนะครับมีโปร599นะครับไขดวงนะครับเพื่อ ดูดวงอย่างตรงจุดนะครับ เพื่อการวางแผนในอนาคตนะครับว่าเราจะแก้จะกันจะป้องกันดวงดาวต่างๆที่มีปัญหาและ ดวงดาวต่างๆที่นะครับเราสามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดประโยชน์กับเราได้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับโปร599นะครับ